เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
อืม
ไม่ได้
มาตรฐานนะ
มาตรา
มาตรฐาน นะครับ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะ
ตาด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 า
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาวาดคำ
จะเอาจะเอาจะเอา จะเอา คืนกลับมา
ขอไม่ต้องไอ้นี่ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดเจ็บ